ก่อนที่ทุกคนจะไปรับชมคลิปนะครับ ก็อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งให้ผมด้วยนะครับ เอาละฮะก็กล่าวสวัสดีเหล่านินจาทุกท่านกันด้วยนะครับผมวันนี้นะครับก็กลับมาพบกับผม TONMAISTUDIO กันอีกเช่นเคยนะครับ ในวันนี้นะครับผมก็จะมาบอกวิธีการรับแล้วก็รายละเอียดของร่างเซียนหกวิถีของนารูโตะกันนะครับผม นี่นะครับร่างเซียนหกวิถีนะครับ มันก็จะมีตั้งแต่หนึ่งหางถึงเก้าหางเลยนะครับวิธีปลดล็อกนะครับ เราก็จะต้องมีเลเวล หนึ่งพันเจ็ดร้อย นะครับ จากเมื่อก่อนนะครับ จะมีเลเวลแค่ หนึ่งพันห้าร้อย นะครับผม แต่ตอนนี้นะครับเขาได้เปลี่ยนเป็น หนึ่งพันเจ็ดร้อย แล้วนะครับ แล้วก็ได้เพิ่มโหมดเซียนหกวิถีที่เป็นของนารูโตะนะครับ ที่อยู่ในร่างของโหมดสัตว์หางนะครับผม นี่นะครับทุกคน เมื่อก่อนนะครับ มันก็จะตันที่ร่างนี้นะครับแต่ตอนนี้นะครับเขาก็ได้ทำการเพิ่มโหมดเซียนของนารูโตะมานะครับ ที่เป็นร่างเซียนของเซียนหกวิถีนะครับ ส่วนใครที่เล่นเก้าหางก็ให้กด Z บวกแปดนะครับ เดี๋ยวผมจะเปิดให้ดูนะครับ โหมดเซียน เป็นไงครับทุกคนโคตรเท่เลยนะครับโหมดนี้นะครับ ก็จะเหมือนกันในอนิเมะเลยนะครับ แทบจะแกะแบบกันมาเลยนะ แล้วดูท่ากันนะครับ ท่ากันนะครับ ก็จะเป็นการถือกระบองของเซียนหกวิถีนะครับ โคตรเท่เลยนะครับ เป็นร่างที่ผมชอบมากเลยนะครับ ร่างนี้ ตอนตีนะครับ ตอนตี ตอนตีก็ธรรมดานะครับ ต่อมาก็มาดูในเรื่องของ stat กันบ้างนะครับ stat นะครับ จะบวกจักระ สองพันเก้าร้อย นิน สองพันเก้าร้อย หมัด สามพันหนึ่งร้อย แล้วก็เลือด สองพันเก้าร้อย นะครับ ในโหมดนี้นะครับในโหมดนี้ก็จะมีกันถึง สี่ skill กันเลยนะครับผม skill แรกนะครับ skill Z นะครับ skill Z กด Z ธรรมดานะครับ Z ธรรมดาก็จะเป็นการขี่คุรามะอย่างนี้เลยนะครับ เราสามารถบังคับเขาได้นะครับ แล้วก็สามารถคลิกซ้ายนะครับ เพื่อยิงบอลสัตว์หางได้นะครับ ต่อมาก็ skill Q นะครับ กด Q ธรรมดาเลยนะครับ การกด Q ธรรมดานะครับ ก็จะเป็นการยิงลูกแก้วของเซียนหกวิถีนะครับ ที่อยู่ด้านหลังของเราเลยนะครับ ต่อมา skill ที่สามนะครับ skill ที่สามนะครับ ก็จะเป็นการคลิกขวา Z นะครับ การคลิกขวา Z นะครับ ก็จะเป็นการที่ให้คุรามะของเรานะครับ เดินเองนะครับ แล้วก็จะเป็นการยิงสัตว์ บอลสัตว์หางในลักษณะแบบเก่าเลยนะครับ skill ที่สี่นะครับ skill สุดท้ายนะครับ ให้เรานะครับคลิกขวา Q นะครับ คลิกขวา Q นะครับ ก็จะเป็นการเอาบอลสัตว์หางนะครับ ขึ้นมาสองลูกนะครับ เหมือนแบบเดิมเลยนะครับ แต่ให้เรากดคลิกขวา Q นะครับ โอเคครับทุกคนรายละเอียดแล้วก็รีวิวก็จะมีเพียงเท่านี้นะครับผม ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม กดกระดิ่ง เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปวิดีโอใหม่ๆด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ